สวัสดีนะครับ เออ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาเฮ็ด ต้มพะโล้นะครับ ต้มพะโล้หมูไข่นะครับ โดยนี่อุปกรณ์การทำนะครับ โดย ผมจะใช้นะครับ อันนี้เลยนะครับ ผงพะโล้นะครับ ผม ง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดหยังมากมายครับ คือสมัยนี้ทันสมัยนะครับ มีสูตรอยู่นี่แล้วนะครับ หมูกับไก่ แล้วก็ไข่ไข่เนี่ยเราต้องต้มให้สุกก่อนนะครับ เอาไข่ออกนะครับ แล้วก็เนี่ยนุ่นนุ่นก็หมูผมแช่ไว้นะครับ ว่า ของข้าวของที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ เราไม่ต้องระบุว่าต้องเฉพาะหมูอย่างเดียว เฉพาะไก่อย่างเดียวนะครับ อันไหนที่มันเหลือนะครับ ที่อยู่ในตู้เย็นเนาะ พวกเฮาก็สิเอามาเฮ็ดกันเลยนะครับ อย่างเช่นนี่ไก่ อันนี้หมูนะครับนะ ส่วนอันนี้ไข่ อันนี้ก็อันนี้นี่คืออันชิ้นใหม่นะครับ หมูใหม่นะครับ ผมจะเอามาใส่มันมันอาจจะพอนะครับ นะ เดี๋ยว ผมจะตัดภาพไปเลยนะครับเด้อ เริ่มนะครับ อันนี้เลยนะ ผมผมปอกไข่ใส่หมูเรียบร้อยนะครับ เบิ่งเด้อ เสอะขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ไข่ที่ต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ ใส่หมูก็ใส่เป็นชิ้นเลยนะครับเย็ดแม่ ไม่ต้องซอยอะไรมากมายใส่แม่งเป็นชิ้นเลยครับเพราะไอ้ไผ่พะโล้นี่ก็คือ สลับ อาหารคล้ายๆคนขี้เกียจยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> เบิ่งเอาด้วยครับเด้อหมูก็ใส่เป็นตอนบักใหญ่เลยนะครับ ไข่ก็ใส่เป็นลูกเลยครับ ไก่ก็ใส่เป็นขาเลยครับ ขี้เกียจบอจะวานะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ผมจะตัดไปเลยเด้อ นะครับนะ ใส่ผงใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ โดยทำง่ายๆเนาะ ง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อ ที่เขาทำเสร็จแล้วเนาะ ของที่เราเหลือนะครับ ในตู้เย็นนะครับ แค่เราที่ซื้อเพิ่มก็คือ อันเดียวเองครับ ผงพะโล้นะครับ นอกนั้นเรามาทำเองหมดนะครับ ง่ายๆนะครับนะ เหลือไก่เหลือหมูเออเหลือไก่เยอะแล้วก็ทำแต่ไก่เหลือหมูเยอะแล้วก็ทำแต่หมู แต่ว่าอันนี้คือ ไก่ก็น้อย หมูก็น้อย ผมก็มาทำรวมกัน มีไข่ด้วยนะครับ นู่นเลยไข่นู่นนะครับนะ ง่ายๆเองนะครับ หมูก็ใส่เป็นชิ้นไปเลย ไม่ต้องไปทรงไปสับอะไรมันมากยุ่งยากนะครับ แค่เรา ใช้เวลาในการต้ม สักนิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลานานสักนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเลยนะ เอานะครับ สงสัย น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เปิดดูกัน โอ้ได้แล้วครับนี่ครับ นี่น้ำเรามันลดลงมาขนาดนี้แล้วเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะพร้อมพร้อมเสิร์ฟนะครับ อันนี้เลยนะ เมนูง่ายๆครับผม ผมจะปิดแก๊สเลยเด้อ นะครับ ปิดแก๊สก่อน โอ้ย มันขวาเนาะ เมนูง่ายๆครับคือว่า ผม เมนูมื้อนี้นะครับไข่ผมสามฟองนะครับ ไข่สามใบนะครับ แล้วก็ผงพะโล้นะครับไข่สามใบตีใบละสี่บาทสามสิบสองสิบสองบาทนะครับ แล้วผงพะโล้สิบห้าบาทนะครับ ผงพะโล้สิบห้าบาทแล้วก็โอ้ยร้อนร้อน ร้อนหมวกหมวก แล้วก็เนื้อหมูหรือว่าไก่อันใดก็สร้างนะครับที่มัน หลงเหลืออยู่ในตู้เย็นเฮานะครับเอาไว้โดนมันเสียนะครับ เอามาใส่อันนั้นผมก็บ่ประเมินราคานะครับผมประเมินประเมินแค่ ไข่นะครับ สิบสองบาทกับผงพะโล้สิบสิบห้าบาทนะครับรวมรวมแล้วมันยี่สิบเจ็ดบาทเอาตีไปเลยสามสิบบาทครับ เมนูมื้อนี้นะครับ สามสิบบาทนะครับได้ตั้งเยอะนะครับมาเบิ่งไหม นะครับนะเฮ็ดกินง่ายๆนะครับ นี่เลยนะครับ อึ๊บ โอ้ เพราะผงพะโล้ทุกมื้อนี้นะครับเขาปรุงแต่งปรุงรสมาเรียบร้อยนะครับ ผมจะชิมดูดิ นั่นพอดีเลยครับ แซ่บ อย่าลืมครับ เอ่อ กดซับใครไลค์แชร์ให้ผมด้วยเด้อนะครับนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมเห็นยังมาฝากนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ